โฮลา โฮลา สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตความคืบหน้านะครับผม ของนักเรียนของเชฟนะครับ วันนี้นักเรียนก็จะเข้าสู่มือโปรแล้วนะครับ จะเทิร์นโปรแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมายืนคู่กับเชฟได้แล้วนะครับผม วันนี้ก็จะสอนแบบเข้มข้นเรื่องการตัดปลานะครับ เชฟก็จะสอนเทคนิค สอนการดูลายปลา สอนตัดปลายังไงให้ปลาไม่แตกนะครับ แล้วก็สอนให้ดูการเลือกขนาดของปลานะครับ ตัดขนาดของปลาออกมายังไงให้เหมาะกับซูชิ ตัดยังไงให้เหมาะกับซาชิมิ ตัดยังไงให้เหมาะกับโรลนะครับผม แล้วตัดยังไงที่จะให้ปลาใช้ปลาให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ไม่ต้องทิ้งปลาแม้แต่น้อยเลยนะครับ แต่ว่ามันก็มีบ้างนะครับที่จะทิ้งก็คือส่วนที่มีติดเลือดหรือติดเอ็นอย่างนี้นะครับ เชฟก็จะสอนแบบตัวต่อตัวเลยนะครับ แทบจะจับมือสอนเลยนะครับ มี FC หรือว่าผู้ติดตามหลายคนนะครับ ทักเข้ามาว่าอยากจะเรียนตัดปลาอย่างเดียวได้ไหม ได้นะครับ สนใจจะเรียนยังไงเชฟสอนหมดนะครับ ถ้าใครที่จะมาเรียนกับเชฟนะครับ คุณจะไม่ได้แค่การทำซูชินะครับ ใครจะเอาไปเปิดร้านหรือว่าจะเอาไปเสริมในร้านไทยนะครับ หรือว่าจะเปิดสเตชันเพิ่ม หรือใครอยากจะเปิดร้านซูชิเล็กๆ เป็นครอบครัวนะครับ ถ้ามาเรียนกับเชฟ จะได้มากกว่าที่ไปเรียนโรงเรียนสอนทำซูชินะครับ เพราะโรงเรียนสอนทำซูชิเนี่ยเขาก็จะสอนแค่การทำซูชิ การทำข้าว การทำซอสเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้ามาเรียนกับเชฟนะครับ เชฟจะสอนให้เป็นวิชาชีพเลยนะครับ ที่แบบเอาไปทำได้เลย หรือว่าจะเอาเมนูที่ร้านไปขายต่อได้เลยนะครับ เชฟจะสอนทำแอปเปไทเซอร์ สอนทำซอสต่างๆ อาหารทานเล่น สูตรทุกอย่างที่นักเรียนต้องการ หรือว่าทุกอย่างที่มันจะใช้ในร้านอาหารนะครับ สอนโนว์ฮาว สอนการเซอร์วิส สอนการแก้ปัญหาในสถานการณ์จริงนะครับ เพราะว่าถ้าใครเรียนกับเชฟเนี่ย เรียนการตัดปลา เรียนทำซูชิเสร็จนะครับ เชฟจะให้มาฝึกงานที่ร้านเลยครับ ให้เจอลูกค้าจริงๆ แล้วให้ทำออเดอร์จริงๆ ออกไปเลยนะครับ อยู่ในสถานการณ์จริง แก้ปัญหาจริงๆ นะครับผม เชฟจะสอนการแก้ปัญหาแล้วก็โนว์ฮาวทุกอย่างให้นะครับ ถ้าใครสนใจก็อินบ็อกซ์เข้ามานะครับผม อันนี้คือตอนนี้นักเรียนของเชฟจะเทิร์นโปรแล้วนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ